เริ่มเกมจ้ะ เดี๋ยวห้องเร็วมาก คนจีนทั้งนั้นเลยคนจีนไม่สามารถอ่อยได้
ไม่อ่อยได้เดี๋ยวแปลฟันเดี๋ยวมันก็แปลภาษาแน่
คนจีนกด
คนจีนไม่นานเลยวะอ่อยไม่ได้
ต้องแต่คนจีนอีกคนนึงอ่ะโอ้ยตอนนี้อ่อยได้ อ่อยเราจะอ่อยฮันติดไหมไปดูเกณฑ์
อ่อยด้วยอ่อยด้วย
อ่อยเสร็จแล้วผมก็จะอ่อยติดนะเพื่อน ต้องอ่อยติดอ่ะอ่อยไม่ติดก็บ้าแล้ว
เงียบเกินไป
สงสัยใช้สมาธิในการเล่นมา
หรือเปล่าที่เล่นช้า หรือยังไงทำไมไม่พูด หรือว่า
มาแล้วหูเกิดตรงนี้ มันเป็นที่ที่เราชอบเกิดแล้วเราก็เกิดตรงนี้ตลอด เราจำได้ว่ามันมีกล่อง แอบก่อนนะ
ใครวะนี่ใครวะเนี่ยจำไม่ได้วะนี่คือใครวะ
อ้าวกะทิ
หมา
ฮัลโหล เราอยู่นี่อยู่ข้างหลังเองเนี่ย ฮัลโหลเปิดไมค์เพื่อนเปิดไมค์บอกให้เปิดไมค์ เพื่อนปั่นแตก
เอ๊ะตอนนี้เจอเกชากับยาหมายเลข26เป็นสกินผีน้อยน่ารัก
ไม่โอ๊ย
อ้าวฮันจอยฮันจอย
มันนะคุมมา
รักฮันนะฮัน
มันนะคุมมา
ฮัน
ออกก อยู่ไหนอยากเห็นโมโนคุมะ โมโนคุมะ
มา ปล่อย เซ็งทันปล่อยมาเลยมาเลย
แดนเหรอ
ใช่
มีนะโมโนคุมะโมโนคุมะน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 ะ อ่ะ ระเบิดเวลา อุ้ยน่ารัก ชอบ skin เนี้ย ชอบมากเลยชอบตอนที่มัน น่ารักติดใจเลยกะทิอยู่ไหนแต่หิวให้ อาการเป็นยังไงเนี่ยบอกหมอเสีย ขอฮิวก่อนอย่าเพิ่งอุ้มเพื่อนขอฮิวก่อนนะ ชอบ ถูกใจสิ่งเนี้ย ทั้งที่เกชาปล่อยนะเนี่ย อ้าวมันไม่ปล่อย มันเนคูหมาไม่ปล่อย อาทิตย์เรามาแอบแซบกันโอเคไหมเอามาแซบข้างนอกกัน
เอาไปวันนี้
คาร์บติด 0.5 ใช่ไหมเดี๋ยวฮิวให้มาคาร์บติด 0.5 เดี๋ยวฮิวให้นะ
เอาเอ๊ะสองสองไหล
หล่อนมีพิรุธ มันหลอกเราเองไอโมโนคุมะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราเจอพี่โมบิติไงอย่าบอกนะว่าเราเจอพี่เบิร์ดแล้วก็อยากเจอพี่เบิร์ดด้วยเหมือนกัน มันวางระเบิดเวลาแล้วอ่ะเราต้องซื้อปืนไปช่วยอ่ะ ระเบิดเวลา มาแล้วบอดี้บอบอดี้บอรีบอดี้บอ เดี๋ยวลงไปให้เดี๋ยวเราลงไป เราเตรียมยิงปืน อ้าวกด อะไรคือกดยิงปืนไม่ไปงงมากเวอร์ cancel การ cooldown ค่าเพื่อนชัดแชท แค่เพื่อนชัดโอ้ยมีระเบิดเวลา
เอาดิแหมราคา
ใครก็ได้ปั่นไฟหน่อย
ได้ แหมไม่ยาว
ใครก็ได้ปั่นไฟหน่อยฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหล ที่นี่เพื่อนมีตัวตนอยู่ไหม
ไว้
โอ้โมโนคูหมาคูหมาโมโนคูหมาอ้าวพี่วับไปไหนอ่ะ เอ้า
อ้าวเฮ้ยไม่มันไม่มีใครปั่นเลยเหรอ
เราปั่นอยู่เนี่ย เราปั่นให้อยู่นะเนี่ย
ไม่ก็
กะทิปั่นกับเราหน่อยกะทิมาปั่นกับเราหน่อยเร็วมาปั่นกับเราหน่อย
เองเลย ได้เลยเราคนของ
มาหิวให้หิวให้ หมอหิวให้มาเร็ว หิวให้
ตัวตาดำเฉย
หิวเบิ้ลเอาแต้มจะไปซื้อปั่นเร็วละ ปั่นไม่เสร็จสักเครื่องเลย
โอ้ยช็อต เพื่อน
ปั่นไม่เสร็จสักเครื่องเลยพี่คาร์บอยไปปั่นกันเถอะ
ไม่เดี๋ยวเพื่อนนั่งรัวๆเลยอ่ะ โอเค มา
โอ้โหนี่ก็ยิงเปืนรัวเกินโอ้ยลากมาทำไมอีขี้ อีขี้ กะทิอยู่ไหนจะไปปั่นด้วย กะทิอยู่ไหน ไปปั่นด้วย พูดหน่อยเพื่อน
โอ้ย
ที่อยู่ไหนกะทิโดนโมโนคุมะไล่เหรอให้เราไปช่วยไหมให้เราไปหิวให้ไหมเราซ่อมรถให้โอเคปะ ฮะนี่เราโดนตาดำอยู่เหรอ นี่เราโดนตาดำเหรอ แม่สีเทา เอาแม่สีเทามองไม่เห็นเรา โดนไล่วะ เพื่อนโดนอ่ะแต่เราช่วยเพื่อนไม่ทันอ่ะ
ลงไปลงไปลงไป
กะทิเราซื้อแฉลงให้เราซื้อแต่มันยังไม่มีท่อเลยนะเรากลับไปปั่นเครื่องเดิมแล้วค่อยซื้อแฉลงดีกว่า แล้วว่าอย่างนั้นน่าจะดีกว่า50% เหรอ 42% กะทิติด 0.5 ให้เราไปบอดี้บอไหมกะทิอยู่ไหนจะไปบอดี้บออยู่ไหนอยู่ไหนหิวให้ไหม เพื่อนพูดหน่อยกันเลย
เอ้าไม่ทันแล้วลงมาทำไมวะเนี่ย
ไม่มีปืนไปช่วยอ่ะ ไม่มีปืนไปช่วยอ่ะกะทิ
ตอนนี้บล็อกไม่ทัน
เดี๋ยวไปช่วยนะ
ไป ไป
เดี๋ยวไปช่วยนะ
ได้ได้ เดี๋ยวเราไปช่วยหมอเองเราไปช่วยหมอ
ไปช่วยหมอก่อนเลยเดี๋ยวเราตามไปช่วยพี่คาร์บอยเองเราปั่นเอาปืนก่อน ไม่ก็ซื้อเดี๋ยวซื้อนาฬิกาสักเรือนหนึ่งก็ได้ นาฬิกายืมเพื่อน นาฬิกา นาฬิกา นาฬิกาผกนาฬิกาผก
ถ้าเราไม่รอดก็คือโดนมันลุมเนี่ยเยชาก็เฝ้าไปเลย
ไปช่วยเพื่อนแล้วกะทิกะทิอย่าเพิ่งรีบตาย
เยชาก็เก่งเนาะ เก่งอ้าวไม่โดนฮันลุมก็อะไรกันอ้าว เพื่อนขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจว่ะ
กะทิเดี๋ยวไปฮิวกันนะโอเคไหมเดี๋ยวไปฮิวกันนะ
ตาย เฮ้ยเราโดนฮันลุมไม่ยุติธรรมสักนิด
ไปฮิวกันมาฮิวกัน เพื่อนพูดหน่อยก็ได้ไม่ต้องส่งโอเคเพื่อน พูดเพื่อนพูดหน่อยมาฮิวกัน พูดนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องพูด ถ้ามันหิวไม่ได้ขยับออกมาหน่อย
เพื่อนยอมแพ้เถอะตายนี้ไม่รอด
ไอ้แม่สีเทามา อ้าวมันนคุมะก็อยู่นี่ อ้าว นี่ฮันเดี๋ยวนี้เขาตัดถั่วกันเหรอ มาฮิวมา
ดีจ่าฮันตาบอดได้ยังไง
โอ้ยเพื่อนเพื่อนไม่พูดแต่เพื่อนส่งโอเคงงมากเวอร์เพื่อนงอนแม่เหรอแม่ด่าเหรอ
นี่ฮันมาเองฮันมาฮันมาฮันมา ฮันกำลังเข้ามาในวงแล้ว
ฮันตาบอฮันตาบออันนี้เราวิ่งมาหาฮันทำไม ไม่เข้าใจ โอ้ยเราโดนฮันลุมเราโดนลุมเองช่วยด้วยเราโดนลุม ช่วยด้วยเราโดนฮันลุม โดนสีไล่ว่ะ นี่แน่ไม่โดน หมายถึงเราพับไม้ใส่สีไม่ได้ สีหวน ไม่ต้องพุ่งเลย พุ่งแล้วมันได้อะไรอีสี ฮะ สี ตกใจมากเว่า
ยอมแพ้
หัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกที กะทินั่งแล้วคงตุยแล้ว โอ้ยตุย ใครก็ได้ช่วยด้วย แล้วมันไม่มีใครไปช่วยกะทิเนี่ยเหรอ
มันจะฆ่าเราอะ
ตายหมดแล้วนะเนี่ยตายหมดแล้วนะเนี่ย เก้าอี้อยู่นู่นอะ เก็บแปดสวยๆ